สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ World Speed 9951 ครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบครับรายการ TOYO TIRES Racing Car Thailand ครับสนามที่ 3 ครับสนามพีระสกิจพัทยา 2 รุ่นการแข่งขันครับอีซูซุวันเมกเลสรุ่น 3,000 และในรุ่นของ OK1 OK2 นี่คือในรุ่นของอีซูซุวันเมกเลสรุ่น 3,000 ครับโอ้โหรถตีทั้งหมดนี่ 12 คันด้วยกัน ในรุ่นของจูเนียร์ลีกครับ 3,000 ซีซีนี่แข่งกันทั้งหมดที่6 รอบสนามเป็นน้องๆมือใหม่ๆครับ <laughs> คุณอดิศักดิ์มาสอจัดให้ครับท่านผู้ชม 89 นี่สุรชัยเพ่งอ่อนเอาและปล่อยแบบ rolling start ครับไฟแดงดับขึ้นมาเปิดเกมขึ้นมาแล้วยาวนี่จะเป็นของใคร 89 หรือเปล่าสุรชัยเพ่งผ่องครับ ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงโดยมีรถหมายเลข 68 ครับ อัธดลแซ่เตียวตามมาเป็นอันดับที่2แหม่2 3 4 5 นี่ เลี้ยงหน้ากระดานมาเลยครับแสงชัยวรทิมเข้า0แล้วก็ วงดกร74 นี่มาเป็นอันดับที่4พิสิทธิ์ลิ้มตระกูลอันดับที่5รุ่นเดียวกันหมดครับรุ่นของจูเนียร์ลีก จูเนียร์ลีกนี่หรือใหม่ๆล้นๆน้องๆนี่เอาละมีเฮหรือเปล่าครับนำขึ้นมายาวออกมาครับสำหรับ89สุรชัยเพ่งผ่อง ไล่ยาวกันมาครับแข่งทั้งหมดที่6รอบก็เอาน้อยๆไปก่อน หมายเลข1วรพจน์สาพันธ์นี่ตามมาเป็นอันดับที่6ในขณะที่สุนันท์เงี่ยนผักแว่นนี่ยังอยู่อันดับที่9หมายเลข999หมายเลข999นี่ ระพีพัฒน์เบี้ยไทยส่ง ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่8แล้วนี่คือผู้นำครับป้าย89นี่สุรชัย1 นาที 14755ครับเวลาต่อรอบของเขาขึ้นนำ แบ่งออกเป็นกลุ่มละ2คู่แล้วครับ50 68พัฒนาดล ไล่บีเข้ามาไล่บีเข้ามาเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปโอ้โหมองกระจกหลังครับสำหรับสุรชัยเพ็งผ่องหมายเลขขับ89มาได้ยังไงตามมาอีกคันนึงอยู่ที่3สุรชัยวรรณทิมนี่วรรณทิม อยู่อันดับที่3ขยับขึ้นมาอีกคันหนึ่งอ้าวเริ่มห่างครับรอบนี้เริ่มห่างครับปล่อยทิ้งห่างอย่างนี้นี่ โอกาสที่จะขึ้นเป็นยืนโพเดียมอันดับที่1ยากแล้วครับตอนนี้นี่6รอบสนามเท่านั้นครับสำหรับสนามพีระสกิจพัทยา68ครับนี่ครับ อยู่อันดับที่2พระดลแซ่เตียว เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีครับของอีซูซุ ตัวเจ็บตัวแรงครับของตีเพชรนี่ คุณอดิศักดิ์มาซอครับโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันเลี้ยงเข้ามาเลยครับ นี่ครับ999 <laughs> เปิดรถนอกรอบไม่ใช่อยู่ไม่ได้นำนะครับอยู่ท้ายอยู่อันดับที่8นะครับ999โอ้ยหลบไป หลบไปก่อนข้างหลังเข้ามาโอ้ย75สุนันท์เงียนผักแว่นครับ75นี่ พยายามเหลือเกินหมายเลข1วรพจน์ศาสตร์พันธ์ คือกลุ่มหลังครับกลุ่มนี้กลุ่มหลังครับกลุ่มหลังครับอันดับที่5 6 7 8 9ครับโอ้โห เอ้ยตรงนี้มีได้เสียครับโค้งฮอนด้าเขาเรียกโค้งปราบเซียนโค้งปราบเซียน99โอ้ย99หมายเลข1ตอนนี้วรพจน์กับ พีระพีพัฒน์ไทยสงฆ์เบี้ยไทยสงฆ์ขออภัย22มาจากไหน22นี่มาจากไหน อิทธิพงศ์ลิขิตชัยกุล โอ้โหข้างหลังนี่ตำแหน่งเปลี่ยนตลอดครับนี่ครับหมายเลข22นี่อิทธิพงศ์ ลิขิตชัยกุลแน่ขออภัย999กับ15เอา75เอา75มายังไง75สุนันท์ครับ999นี่อันดับที่8และอันดับที่9คู่นี้อันดับที่8และอันดับที่9ครับ แต่มีจอดไปคันแล้วครับหมายเลข66มีจอดครับชัยพลจันทกิจจอดครับจอดแล้วก็อวิโรจน์สิรินนทชัยจอดครับ55สิงหะโอชุมก็จอดเหมือนกันจอดไป3แล้วครับตอนนี้ เหลืออยู่9ครับทั้งหมด12คัน ยังสู้กันอีก9คันครับเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha R15
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
รายการ World of Speed นำเสนอโดยจักรยานยนต์พร้อมลุยสู้หน้าฝนมั่นใจกว่าโดยการปกป้อง3ขั้นตอน President Wax One กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับเกมยัง ไม่สงบนี่อย่าเพิ่งนับศพทหารครับอย่าเพิ่งนับศพทหารครับผู้นำ89ยังนำนี่66ว้าว66ยังอยู่นี่โอ้ย66มาจากไหนชันพลชันกิจมีแค่จอดไปยังยิ่งอยู่เอามาวิ่งต่อได้ครับหมายเลขคนบอกโอ้ยังอยู่ผมยังอยู่นี่ครับ1กับ2ครับคู่นี้สุรชัยเพ็งพองกับพานดลแซ่เตียว พานดลนี่เป็นผู้ไล่ล่าครับผู้ถูกล่านี่ก็คือสุรชัยเพ็งพองครับ โอ้ย1กับ2ไอ้ดื่มสับสไครให้ยังด้วยครับปิ๊งปิ๊งปิ๊งขอบพระคุณอยู่หลังเขาขึ้นมา ในรุ่นของ junior ครับ Junior League ครับตอนนี้นี่ถือว่าเป็นมือใหม่ๆครับ100R ยาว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 โอ้โหรถมันเท่ากันครับโอกาสที่จะขึ้นนี่ ต้องฝีมืออย่างเดียวครับ100R อย่างนี้สาดมาเต็มๆมากก็ไม่ได้หลุดครับ ยิงยาวมารอบสุสานยาง R4 จากแล้วจะเข้า S1 ตรงนี้ครับ ทดสอบสมรรถนะช่วงพลาดและเป็นรอบสุดท้ายเป็นรอบสุดท้ายสุดทางตรงขึ้นเขาตรงนี้ 89 นี่74ครับ74มาได้เข้าสู่อันดับ3และอันดับที่4คู่นี้อันดับ3และอันดับที่4 <laughs> กำลังแย่งอันดับที่3ครับ ยากครับ74ครับถ้าเข้าอย่างนี้นี่โอกาสที่จะขึ้นไปนะครับ Racing Line เป็นของหมายเลข90ครับสำหรับแสงชัยวรทิม100R ครับเกาะขวาไว้ตักเกาะซ้ายเปิดซ้ายโดนครับ นี่ปิดไว้นิดหนึ่งเกาะขวาไว้ยิงยาวหลกมา ยิงยาวมาเข้า100R กำลังลอดซุ้มยาง RC ตรงนี้นี่ อย่าเปิดขวามาเยอะครับเดี๋ยวโดนลอดซุ้มยางเข้า S1 ครับยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ยังไม่พลาดครับเข้า S1 ครับ ยิงยาวออกมานิดหนึ่งครับ เข้า S2 ต้องกัดปิดกัดให้แน่นเลยครับเข้าทางตรง แล้วยังไงนี่อันดับที่1ครับ89สุรชัยเพ็งผ่องครับเรียบร้อยครับกับหมายเลข68พนดลแซ่เตียวแล้วก็อันดับที่3เป็นของแสงชัยวรทิมอันดับที่4เป็นของพงศกรปอมขุนทศและอันดับที่5เป็นของพิสิทธิ์ริมตระกูลครับนี่เรียบร้อยครับอีซูวันเมกเลส 3,000 ซีซีครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New ADV 160 เครื่องยนต์ 157 cc ESP Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ SUV Bike All New ADV 160
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย ยางดำเงางาม พร้อมลุย สู้ฝน President แว็กวันโกผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ กลับมาชมกันต่อครับ ปิกอัพผ่านไปไหวมันโกหกครับมาดูรถเก๋งกันบ้างครับอุ้ยทั้งหมดใน21 คัน ในรุ่นของ OK1 OK2 ครับ รุ่นนี้ครับ OK1 OK2 ในชิงถ้วยพระราชทานครับสิ้นปี ใครจะได้เป็นแชมป์พอจะคว้าถ้วยพระราชทานไป ปล่อยแบบ rolling start เหมือนเดิมครับไฟแดงดับหมายเลข11อยู่ที่นายเอิร์ธศิรเมธนำขึ้นไปจากฝูงครับ OK1 ครับตอนนี้ แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข9ครับหมายเลข9ตีภพสิริปุลครับ OK2 ครับ ตามมาเป็นอันดับที่2ที่3เป็นของใคร ที่2หมายเลข50ใคร3หมายเลข59วิทยาสิทธิ์ผมพวกครับ วันนี้มหันดีเอาแข่งรถแล้วครับไม่ทำรายการทีวีแล้วครับศิรสิทธิ์พรหมพวกเป็น เปลี่ยนชื่อแต่นามสกุลไม่เปลี่ยนครับลูกชายของนาวีพรหมพวก <laughs> โอ้21คันเต็มแท็กเต็มสนามแล้วครับตอนนี้นี่ วงริพัฒน์กุดเกษสิริครับ IC Single Cam หลายรุ่นแข่งรวมครับเราดู overall ดีกว่าครับ มือใหม่ๆมือเก่ามือใหม่ๆมารวมกันอยู่ตรงนี้ครับคัดท้ายด้วยรถหมายเลข12พุทธาใจสำราญ พุทธาใจสำราญได้เป็นพันท้ายนรสิงห์เลยครับคัดท้ายแต่ผู้นำจ่าฝูงเอาตอนนี้เปลี่ยนเป็นหมายเลข9เลยครับหมายเลข9ขึ้นนำ เอาหมายเลข11ไปไหนเลข11ไปไหนครับตอนนี้ ศรีเมธทั้งทีสนนสกุลครับยังอยู่เขาบอกผมยังอยู่เอาเห็นหายไปจากหน้าจอครับอ๋อ231 231นี่ประวินชาบุญนาคครับอยู่อันดับที่14ในอันดับที่19เด็กกิตทัศน์ศรีนพรม อยู่อันดับที่13นี่คือกลุ่มหลังครับสเปะสปะเลยครับโอ้โห46อีกคันหนึ่งครับ46นี่อาไทยชัยวันตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่3ครับอาไทย ในขณะที่59วิทยารักษ์พรหมพวกขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่4 ศิระเมธหายไปไหนครับจอดหรือเปล่า โอ้ติดรถนอกรอบหัตไทยแหวกขึ้นมาได้2ลำครับตอนนี้โอ้โห ติดรถนอกรอบแล้วครับตอนนี้ เก็บมาทีละคันละคันแล้วก็ข้างหลังเกะกะครับคนไทยบอกข้างหลังเกะกะอย่าลืมสับตะไคร้ให้นายงด้วย วอสปีด9951บอสปีดชาแนลมาคายกรุ๊ปครับ นายงแฟนเพจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบพระคุณล่วงหน้า19ณัฐศักดิ์ศรีพรหมอยู่อันดับที่13มาเลข555โอ้ย55แดนคริวเรนครวเป็นนักแข่งต่างชาติครับหมายเลข55และหมายเลข22นี่ กาซูโอเป็นนักแข่งต่างชาติอีก2คันนะครับ แต่อยู่อันดับท้ายๆอยู่กลางกลางนู่น อีกคันหนึ่งโฟโฟโฟแจ็คกี้ลีชัยชุงเป็นนักแข่งต่างชาติอีกคันหนึ่งครับอยู่อันดับที่16ครับ โอ้โห สนุกจริงๆครับ รถเยอะครับรถเยอะครับรุ่นนี้นี่ไม่รู้ใครเป็นใคร67พีรพงศ์กังวานสุระครับ หมายเลข67โน่นอยู่อันดับที่17โน่นนี่คือกลุ่มหลัง แล้วก็213 213นี่ปัชวินบุญนาค นี่คือกลุ่มหลัง อยู่อันดับที่โน่นครับประวินนี่อยู่อันดับที่14ครับ สาย3ดอ3ดอ4ดอ4ดอไม่3ดอส่วนใหญ่เป็น3ดอฮอนด้าครับอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
NMAX Max เอาเรื่อง สปอร์ต พรีเมียมเหลี่ยมมุมไหนก็โดนหมดอะ หล่อต้องจัด NMAX เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย ลุยได้ทุกฝน หมวกกันน็อกใบเจ๋ง ไม่เหม็นอับแว็กวันเฮลเมตสเปรย์ดับกลิ่นหมวกกันน็อก ครับมาชมกันต่อครับเกมท้ายเกมแล้วก็ตอนนี้เริ่มหายไปแล้วครับ11จอนแล้วครับตอนนี้ หมายเลข17ครับศิรเมธตั้งธีรกุลจอดไปแล้วครับมีอัครเดชอีกคันหนึ่งครับอัครเดชมังกรไทยมารินี่ครับอยู่นี่ครับ <laughs> โอ้ยนำที่หนึ่งอยู่ ออกจากการแข่งขันมันต้องยอมครับนี่รถตัวจริงของเขาคันน้องคันนี้ศิรเมธนี่ อาไทยขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่2ครับตอนนี้นี่2 3 205 205ไพศิษฐ์อยู่อันดับที่6ครับตอนนี้ โดยมีหมายเลข134นี่อยู่อันดับที่5พีรพงษ์แก้ววิทยากิจครับอยู่ที่5แล้วก็233วรพัฒน์กุศิรินี่อยู่อันดับที่4 15หลุดออกไป โอ้โหอัครเดชครับหลุดออกไปแล้วต้องจอดเลยครับ หลุดไปอีกหนึ่งคันแล้วครับตอนนี้ครับ 12รอบสนามครับเกมก็งวดขึ้นมา205ไพศิษฐ์สาเพิ่มทรัพย์ อันนี้ขยับก็อยู่อันดับที่6แล้วก็มีรถหมายเลขอะไรเอ่ย233 233โอ้โห วงศ์พัฒน์เอสิรินี่อยู่อันดับที่4นี่อันดับที่4และอันดับที่5หมายเลข22ครับคาซุโอะนี่ครับเป็นนักแข่งญี่ปุ่นอีกคันหนึ่งนักแข่งต่างชาติครับ โอ้โห โอ้โห Racing Line ของน้านี่หวาดเสียวหวาดเสียวไอ้คันสีแป๊ดแป๊ดหมายเลข67นี่ เอาไม่มีปัญหาครับพีรพงศ์พีริพระพงศ์ครับพิริยพงศ์เบรกฟันล็อกไปเลยก็ล็อกออกไปนู่นครับโอ้หลุด100 R นะครับพี่โอ้ยคันนี้ครับ โอ้รถเหมือนกันแล้วหมายเลข19กับหมายเลข67นี่รถเหมือนกันสีเดียวกันนะกิตติทัศน์พรหม ศรีพรหม นี่หมายเลข19นี่โชคเลสซิ่งติดข้างรถสีเดียวกันแล้วครับมาทีมเดียวกันด้วย <laughs> แล้วก็ลงในรุ่นเดียวครับ RAC New Gen ครับ22กับ15 22นี่โอ้ยมายังไง15 15โอ้โห โอ้โหกลุ่มหลังนี่สนุกจริงๆครับโชลูมหมายเลข9ครับศรีเทพสิริปุลนี่คือผู้นำมาจากฝูงครับ12รอบสนามใกล้มาแล้วครับกำลังไล่ล่าติดรถนอกรอบแล้วและเป็นรอบสุดท้ายด้วยหมายเลข9สีภพสิริปุลโอเค2วิ่งรอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายของเขาธงหมักลุกลอยยืนอยู่ข้างหน้าแล้วโดยมีนี่ครับคือนำ หมายเลข9หาท้ายชัยวันอยู่ห่างๆครับรับธงหมากรุกเป็นคันแรกครับ46ตามมานี่อันดับ2และอันดับ3ครับนี่ครับต้องวัดกันตรงนี้ครับ2กับ3นี่2กับ3นี่หาท้ายเข้าที่2ครับโดยมี59วิทยารักษ์พรหมพวกเข้ามาเป็นอันดับที่3แล้วก็พงษ์พัฒน์เกษริมาเป็นอันดับที่4แล้วก็พีรพงษ์แก้ววิทยากิจหมายเลข130มาเป็นอันดับที่5เรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของโอเค1โอเค2ครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโชคอัพ YSS แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เบรกอย่างมั่นใจใช้รันสต็อปครับรายการ World of Speed ของเราครับจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชารวีเพชรภูมิธรรมนยงคนตัวดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ